เมื่อคืนที่ผ่านมาเดือดต่อ คุณศิริกัญญาทวิต ไม่ได้ต่อต้านการขึ้นภาษีและปฏิรูปภาษี แต่ไม่เห็นด้วยกับการขึ้นแวตที่พรวดพลาด 15% แล้วก็บอกรัฐบาลนี่ทำไปทำมาจะมาโทษฝ่ายค้านเหรอในทำนองรัฐบาลกับนายกเองเนี่ยปล่อยจอยไม่แก้ข่าว รัฐบาลสื่อสารผิดพลาด นี่ คุณศิริกัญญาเมื่อวานนี้บอกเลยเรื่องตลกประจำวัน
ขึ้น เขาหาว่าดิฉันต่อต้านการขึ้นภาษีและการปฏิรูปภาษีแล้วเธอก็อธิบายค่ะว่า2วันมานี้สิ่งที่เธอทำก็คือไปออกรายการต่างๆแล้วแก้ต่างแทนรัฐบาลเรื่องขึ้นแวตว่าภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ได้ถดถอยคนจนไม่ได้จ่ายเยอะกว่าคนรวยแต่คนรายได้ปานกลางจ่ายเยอะสุดเธอบอกเธอไม่กลัวที่จะต้องร่วมรับทัวร์เพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมองว่าสังคมต้องทำความเข้าใจใหม่แน่นอนว่าเธอบอกเราไม่ได้เห็นด้วยกับการขึ้นไปถึง 15% แต่ถ้าขึ้นแค่ 10% และขึ้นอย่างช้าๆอย่างค่อยเป็นค่อยไปรวมทั้งมีมาตรการบรรเทาผลกระทบแบบที่สิงคโปร์ทำ
แล้วเธอก็ฟาดว่า
คนจากรัฐบาลเองต่างหากที่ปล่อยจอยไม่ออกมาให้ข่าวใดๆเรื่องการขึ้นแบบ 15% ทั้งๆที่มันลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์สื่อทุกสื่อพูดเรื่องสูตร 15 15 15
แม้แต่นายกแพทองธาร
ที่ควรจะให้ข่าวตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมตอนที่สื่อยื่นไมค์ก็กลับไม่พูดอะไรเลยปล่อยให้คนพูดกันต่อไปว่าจะขึ้นแวต 15% แล้วค่อยมาโพสต์ลง X เมื่อบ่ายวันนี้ก็คือเมื่อวานว่าไม่มีการปรับขึ้น
ส่วนการลดภาษี
เธอยืนยันนะคะแน่นอนว่าไม่เห็นด้วยเหตุผลที่จะลดฟังไม่ขึ้นอย่างที่อธิบายไปโพสต์ก่อนหน้าเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
แล้วบอกว่า
คุณอยากชี้นิ้วด่าหาคนผิดยังไงก็ได้แต่ยอมรับเถอะว่าการสื่อสารที่ผิดพลาดของรัฐบาลเองนี่แหละที่สุดท้ายจะทำให้การปฏิรูปโครงสร้างภาษีล้มเหลว